ถามว่ามีปัญหาเรื่องการลูกตัวเองไหมมันขึ้นอยู่กับคนเลี้ยงครับการลูกเนี่ยมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับคนหนูเสมอไปนะครับ
อืม อืม อืม
มันขึ้นอยู่กับคนเลี้ยง คนเลี้ยงแบบไหนก็ คนเลี้ยงไม่ทำเหมือนว่าจับเขาบ้าง เช็คเหมือนว่าเขาท้องเขาอะไรบ้างก็คือเขาหนูไม่ระแวง
อืม
ถ้าหนูไม่ระแวงเขาก็จะไม่มีปัญหาเรื่องการลูกแต่ถ้าคนเลี้ยงไม่เคยจับเขาเลยตัวนั้นอาจจะมีปัญหาเรื่องการลูกครับ
อืมเราต้อง
เนี่ยตัวเมียครับ
อืมมันมีช่องคลอดอยู่นะ
ใช่ครับ เนี่ยที่ว่าเขาเรียกว่าหนูพุกหรือหนูแผงเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันมีแผงหลังไงครับ นี่ไงมีแผงหลังแบบนี้
อืม
เนี่ยถ้าเขาเรายกเนี่ยอาการเขาก็ อาจจะดูร้ายเนี่ยเขาจะพยายามที่จะขึ้นมาหามือ หา อะไรที่ไปจับหางเขาใช่ไหมครับเขาจะขึ้นมาหาแต่เราก็หาอะไรให้เขาเกาะ ถ้าหาอะไรให้เขาเกาะอาการเขาก็จะไปข้างหน้าหรือว่าหยุดนิ่ง
อืม
มือนี่แค่อาจจะที่บัวต่อไปอาจจะเป็นรอยแล้วขยายในแถวนี้แล้วเนาะจะให้พ่อเลี้ยงหนูนะ ก็เอ็นเฮ็ดดีด้วยใช่ไหมคนที่เฮ็ดแบบไหนนะครับตะกี้นี่เฮ็ดเนี่ย โอ้นครสวรรค์เนี่ยพูดโรงเรียนเนาะเฮ็ดโรงเรียนพอก็อย่างธรรมดาใช่เนาะเลี้ยงไม่ได้ลูกก็เลยมาดูฝั่งนี้แล้วเลี้ยงแค่2 เดือนก็ได้ลูกแล้วเนี่ยที่ตัดสินใจนานไหมครับตัดสินใจนานไหม นานหรือเปล่านะ
กดติดตามและกดรูปกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของหนูนาอเล็กฟาร์ม
สวัสดีครับนะครับน้องมือนี่กะหนูนาเล็กฟาร์มนะครับกับมาส่งนะครับหนูอยู่ อุตรดิตถ์นะครับเนาะมาทางภาคเหนือประเทศนี้ครับโซนนี้มาทางภาคเหนือเนาะ ก็ เตรียมขึ้นแล้วครับนอนนะครับนอนตัดชิปนะครับก็เลย สายจักน้อยนะครับเนาะนอนตัดชิป ก็เป็นทำเลที่ดีครับเป็นทำเลที่ดีเฮ็ดอยู่ใต้ห่มไม้ครับผมใต้ห่มบักม่วงเนาะ ใต้ห่มบักม่วง บ่ต้องมีโรงเรียนนะครับเนาะบ่ต้องมีโรงเรียน ก็คือแบบ เอาบอมาบ้างในห่มบักม่วงเลยก็ เอาเฮ็ดฝาปิดคอแค นะครับ คอแคแบบว่า อย่าให้นะครับ อย่าให้น้ำเขาได้นะครับเนาะอย่าให้น้ำเขาได้กับพ่อนี่เนาะเอาผมมีจอดนี่แหละ มันจะห่มนะครับเนาะ เอาจอดตรงนี้ก็ได้ครับมันค่อยล่ม
ไหนเออ นะ
แค่หลังไม่ล่มเนี่ย
เดินหน้าหน่อยก็ได้งั้น
เดินหน้าพี่ เดินหน้ายังไงก็ได้
เออ มันร่มๆอ่ะทำไมร่มอ่ะเดินหน้าหน่อย โอ้
เอาเดินมียังครับนั่น
ฮะ
มียัง
ยัง
เนาะกี่บ่อครับ
25บ่ออ่ะ
25บ่อเนาะ ฝนตกไหมครับ
ตกไปเมื่อคืนวาน
เดี๋ยว อ๋อเปิดได้โอ้ทำเลหมอเลยนะนี่ครับ
ใส่เก็บไปแล้ว
มีของทีมงานผมเหมือนกันครับ ทำแบบนี้แหละไม่มีโรงเรียนเหมือนกันแต่อยู่ป่ายางแต่ป่ายางมันไม่ชิดเหมือนป่า
อืม
อันนี้มะยมชิดใช่ไหมครับ
ก็ยงคิด
มะยมชิดเนี่ยอันนี้เจ้าเลยครับมัน ร่มเลยร่ม
ใส่เก็บหนาเกินป่ะเนี่ยหรือพอดี
ระบบ
ได้ไหมเก็บบางไปหรืออะไรไปไหม หรือยังไง
<laughs> มันหนาไปบางไปไม่หรอกครับก็พอดีแหละครับมันอยู่ที่ความพอใจของเรา
เหรอ อ๋อ
อืม
มันไม่เกี่ยวใช่ไหม
<laughs> ไม่เกี่ยวครับ
เหรอเออ
มันอยู่ที่ความพอใจของเราถ้าเราใส่มากเกินไปมันก็ เหมือนกับว่ามันเยอะเกินไปอะไรประมาณนี้ไงครับ
อืม
มันก็จะทำความสะอาดมันก็ต้องได้เก็บเยอะอะไรประมาณเนี้ย
อืม
เออ
แต่ถ้าเราใส่น้อยมันก็ไม่ชับความชื้นอะไรประมาณนี้ครับ
เออ
อันนี้ข้างล่างนี่เป็นเทเนาะ
เท
เทใช่ไหมครับ
เทพื้นเอา
ครับอันนี้ก็คือฝั่งหนึ่งก็คือเป็น ที่ให้อาหาร ใช่ไหมครับที่ให้อาหารกับที่ให้น้ำเนาะเป็นกระป๋องธรรมดาเนาะ
ใช่ใช่ ใช่ อ่า
ได้หมดแหละครับได้หมดแต่ว่าอยู่ที่ว่า เราจะจัดการแบบไหนให้มันง่ายขึ้น ทำแบบไหนไม่มีผิดหรอกครับไม่มีผิดไม่มีถูกมันที่
อืม
ทำไปแล้วเนี่ยเราจะสบายขึ้นไหมแค่นั้นครับหรือว่าทำไปแล้วเราจะเป็นภาระไปข้างหน้า
อืม อืม
เอา มันตัวผู้15ตัวผู้15 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13
เอาช่วงนี้ก่อนก็ได้เนี่ย
มันแยกกันเหนือแยกกันเหนือตัวผู้ก็แยกตัวผู้ไม่รู้ว่าตัวเมีย
ไม่เอาใส่ด้วยกันนะครับแต่ก็คือจะนับว่าเอาใส่ฝั่งไหนฝั่งไหนไว้
อ๋อตัวผู้
เอาฝั่งนี้ เอาไว้ฝั่งนี้ฝั่งนั้นยังไม่เสร็จไอ้นั่นยังไม่ได้มีอาหาร
เหรอ อันนี้มันแค่13ใช่ไหมครับ12ใช่ไหม เท่าไหร่ครับ10บ่อ
เอาฝั่งไอ้นี่เหรอ
ใช่ครับ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13
13
3 บ่อ
14 15นี่เนาะได้ไหม
ได้
ได้14 15นี่เนาะ โอเคครับเดี๋ยวผม เอาตัวผู้ลงให้ก่อนนะครับเดี๋ยวเอาตัวผู้ลงให้ก่อน เดี๋ยวเปิดมาครึ่งหนึ่งก็ได้นะครับเปิดฝามาครึ่งหนึ่ง
แต่ อืม
ครึ่งหนึ่งแบบนี้ก็ได้ครับ
อืม
เก็บกงไป
ตัวเมียตัวผู้มันก็จะมีไอ้นั่นมัน
ตัวเมียมันก็ต้องมีนมอ่ะตัวเมียมันก็ต้องมีนมอ่ะเนาะ
อันนี้ตัวผู้ไม่ใช่เหรอเนี่ย อืม
อะไรครับ
ตัวเมียมันก็ต้องมีนมไหม
ไม่มี
อ้าว
แต่มันมีช่องคลอดไหมเหรอตรงเนี้ยตัวเนี้ย
มันจะมีช่องคลอดก็คือมันเดี๋ยวตัวเมียมันจะมีช่องคลอดที่
ตรงเนี้ย อืม
ตรงนี้นะครับ
อืม
อธิบายให้เขาฟัง
ตรงนี้ก็คือจะมีทำรูขับถ่าย
เออ
เอามันฟังเขา
แต่ตัวผู้มันก็มีแค่รูขับถ่าย
อืม
แต่ไข่มันจะ
ยายจำไม่ได้หรอก
อย่าไป
บางทีมันมองไม่ค่อยเห็นหรอกครับ
ยุ่งเขา
อืม
แต่ตรงนี้มันจะเป็นแฉกๆก็พอ
อืม
เป็นแฉกแต่ตรงของตัวเมียจะเป็นแหลมๆครับผม
อืม
ก็คือพร้อมผสมนี่ไม่แนะนำให้ทำตัวใหญ่นะครับ เอาทำแค่พอประมาณ
อืม
แต่ถ้าคุณเป็นเนื้อเนี่ยจะไม่ทำตัวใหญ่เพราะว่าการที่ทำให้ใหญ่ก็คือ
อืม
ฟังเขาบ่หูเรื่อง
หนึ่งให้ลูกน้อยสองทับติดช้า
อืม
มันจะเป็นสภาพแบบนั้นนะก็คือ
อืม
เอาพอประมาณก็พอ ไอ ใครที่บอกว่าหนูพร้อมผสม4 เดือน5 เดือนตัวเป็นโล ไม่ค่อยได้ผล
อืม
แต่ถ้าพร้อมผสมก็คือ ตัวเมียถ้าประมาณสัก4 ขีด 5 ขีดตัวผู้ถ้า7 ขีด 8 ขีดอันนั้นกำลังดีก็คือหุ่นรับมวย
อืม อืม
ก็คือกำลังคึกแต่ถ้าไปแบบ หุ่นใหญ่ๆไม่ค่อย work เท่าไหร่ครับ แต่ถ้าจะทำให้มันใหญ่ก็ได้ แต่มันไม่ตอบโจทย์ในการเลี้ยงแบบว่า
นี่คือขายหนังสือเนี่ย
ทำเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์แต่จะขุนให้มันใหญ่เหมือนว่าให้มันได้น้ำหนัก
อืม
หรือว่าให้มันได้ที่ว่า เป็นที่ว่า
จับ
เป็นเหมือนหนูกิโลอะไรประมาณเนี้ยหรือว่า
โอ้มีมัน
หนูขาย
อืม
ที่ว่าต้องใช้น้ำหนักเนี่ยมันขุนได้ครับ3 เดือน4 เดือนน่ะทุกคนทำได้หมดแหละครับ ที่ว่าจะเอาเดือนละขีด2 ขีดเดือนละ3 ขีดนะได้ทุกฟาร์มครับ
อืม อืม
แต่ถ้ามาทำพ่อแม่พันธุ์มันไม่ตอบโจทย์ ไม่ตอบโจทย์แบบไหนก็คือ ไม่ตอบโจทย์ก็คือกว่าจะทับติดอะไรประมาณนี้ครับ
อืม
กว่าจะทับติดหรือว่ากว่าที่ว่า ตัวผู้ตัวเมียเขาจะยอมกันอะไรประมาณนี้ส่วนมากคน ส่วนมากจะไปติดที่ว่าเอาหนูพร้อมผสมมา
อืม
แล้วทำไมไม่ผสมสักทีเพราะว่าอยากได้เฉพาะตัวใหญ่ๆมาผสมกันแต่ความเป็นจริงมันไม่ยอมผสมครับเพราะว่า
อืม
มันอ้วน
จับหางจับหางกันแถวไหนลูกเฮ้ย
จับหางแบบนี้แหละครับขอแค่เขาไม่ตกใจพอถ้าเขาตกใจนี่ อาการนี่จะจับไม่ได้ถ้าเราจะจับแล้วก็หาอะไรให้เขาซุก
เอาบัวเอาน้ำใส่ไว้ให้มันนี่ อ่ะเออ
ดูกันไง ไปแบบ
อืมอืม
นี่คือฟางแกให้เขาซุกฝั่งหนึ่งเวลาเขาไล่กัน เวลาเขาไม่ยอมกัน
มันจะหาที่หมกแล้วเนี่ย หาที่หมกแล้ว
เนี่ย ผมบอกกงด้วย
อันนี้มี5 ตัว มี5 ตัว แต่มีส่วนมากจะมีกรงละประมาณ10 ตัว
ไปใกล้ๆนี่กง
มาเอาลุงไปแกง
แกมเหลาเลย แกมเหลาตะแรงก่อน
หนูแป้งเลยเนี่ยกำนันหนูแป้งมันเฮาเลยกูเนี่ยมึงใหญ่เลยกูเนี่ย หนูแป้งมันเฮาเลยเนี่ย ไอ้พี่กูเนี่ย ใหญ่กว่าหนูแป้งมันเฮาเลย
นี่นะ
ไม่มีกระทำอะไรใหญ่
ใหญ่ได้ก็ดีครับเป็นโลครึ่ง2 โลก็ทำได้ครับ
เดี๋ยวนะ
ใช่ครับ
อ๋อ
แต่มันก็เลี้ยงไว้ดูเฉยนะ มันไม่ใช่เลี้ยงไว้ทำพันธุ์นะครับถ้ามันใหญ่มากเกินไป
เราก็เอาตัวขนาด 6 5 6ขีด7ขีดนี่แล้ว
เอาไป
ใหญ่เกินก็นั่นแหละ
คนจะเลี้ยงเนี่ยอย่างนู้นดีกว่านู้นอย่างเลี้ยงทั้งนู้น
มันแจ้งทั้งโตเขาแจ้งกิน
เออใส่มาก็แก๊กก็แก๊กไปอย่างเงี้ย
แจ้งกินแจ้งอะไร
พี่โก้
มันมีปัญหาเรื่องกัดลูกตัวเองป่ะเนี่ย
ถามว่ามีปัญหาเรื่องกับลูกตัวเองไหมมันขึ้นอยู่กับคนเลี้ยงครับการลูกเนี่ยมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับคนหนูเสมอไปนะครับ
อืม อืม อืม
มันขึ้นอยู่กับคนเลี้ยง คนเลี้ยงแบบไหนก็ คนเลี้ยงไม่ทำเหมือนว่าจับเขาบ้าง เช็คเหมือนว่าเขาท้องเขาอะไรบ้างก็คือเขาหนูไม่ระแวง
อืม
ถ้าหนูไม่ระแวงเขาก็จะไม่มีปัญหาเรื่องการลูกแต่ถ้าคนเลี้ยงไม่เคยจับเขาเลยตัวนั้นอาจจะมีปัญหาเรื่องการลูกครับ
อืมเราต้องหมั่นจับบ่อย
ก็คือคำว่ามันจับก็คือ หลังเนี่ยหลังที่จากเราเอาผสมกันนี้ใช่ไหมครับหลังจากที่เอาลงกันเนี่ย หลังจากนี้ก็คือประมาณสักอาทิตย์หนึ่ง เราก็จับขึ้นมาดูว่าเขาท้องยัง
ๆอืม
อะไรประมาณนี้ครับ
อืม
อาการเขาก็จะค่อยปรับเปลี่ยนไปแต่หนูท้องก็คือ เขาอาจจะ ระแวงผิดปกติหรือว่าดูผิดปกติเพราะว่าเขากลัวมาทำร้ายนะครับอะไรในท้องเขาอะไรประมาณนี้ครับ
อืม อืม อืม
ก็คือมันขึ้นอยู่กับคนเลี้ยงนะครับหนูกัดไม่กัดเพราะว่า
อืม
หลังที่ผสมเนี่ยถ้าคนที่ว่าไปจับเช็คดูว่า2 วันจับดูว่าหนูมันมีนมยังมันท้องยังอะไรแบบเนี้ย
อืม
หรือว่าอาทิตย์หนึ่งจับดูเนี่ยมันจะอัตราการที่เขาจะกัดลูกมันจะลดลงแต่ถ้าเอาไปใส่ด้วยกันแล้วก็รอที่ว่าเขาออกลูกอย่างเดียวอันนั้นอ่ะโอกาสที่กัดสูง
อืม
ทุกสิ่งหนูครับอยู่กับขึ้นอย่างคนเลี้ยงก็ยังสุนัขเนี่ย
การปฏิบัติเนาะ
ครับผมสุนัขเนี่ยคือคนถ้าคนไหนที่ให้อาหารเขาเนี่ย
อืม
เขาจะไม่เห่า เขาจะไม่กัดแต่ถ้าคนไหนที่ไม่ได้ให้อาหารเขา
อืม
ผิดแปลกกินอะไรประมาณเนี้ย เขาก็จะ ดูเป็นพิเศษอะไรครับประมาณนี้แหละ หนูก็เหมือนกัน
วันศุกร์เลย วันศุกร์
เนี่ย เพราะว่าใส่2ตัวแล้วโอ้ครบอยู่ ของนั้น เนี่ยอย่างนี้ครับถามว่ากระโดดออกไหมมันก็ไม่กระโดดออกหรอกครับแต่ยายเขาตกใจ
อืม
แค่นั้นพอ เลือด13 3 4 5หนูเนี่ยที่เขาเจอกันที่ว่ากันลูกกันลูกเพราะว่า ไม่ได้จับดูหนูครับไม่ได้เช็คดูหนูว่าหนูมัน
อืม
ตั้งแต่เราเอาผสมกันเนี่ยเขาท้องหรือยังเขาผสมกันหรือยังอะไรประมาณเนี้ยมีแต่รออย่างเดียว
อืม อืม
หาอะไรไปครอบอย่างเดียวครับปัญหามันก็เลยกันเรื่องเป็นปัญหาเรื่องกันลูก มันก็เลยมีเพราะว่าหนูมันระแวง
อืม
มันก็เป็นปกติ ของตัวหนู เพราะว่าเขาเป็นสัตว์ที่ระวังภัย อย่าง เนี่ยมีสมมุติว่าผมเอาฟางลงก่อนหนูปุ๊บแล้วหนูไปลง เขาก็จะมีที่ซุกเขาก็จะไม่ระแวงแต่ถ้าผมเอาหนูลงเมื่อไหร่แล้วเอาฟางลงหนูมันจะกระโดดสวนเราเลยเขาก็ตกใจ
อืม
มันเป็นสัญชาตญาณของเขา อย่างตัวดูอย่างเงี้ยผมก็ไม่จับผมก็ต้องเอาหาอะไรไม่ไปให้เขาซุกก่อน
อืม
หรือว่าเขาตกใจไม่เสียใช่ไหมครับ
อืม
เราก็ต้องหาอะไรไปเขาซุกก่อน แต่ถ้าตัวไหนที่เขาไม่ตกใจตัวไหนที่เขา อาจจะปรับสภาพได้อย่างเงี้ย เอาลงกันหลัง
เฮ้ย
ดิน
โดด
อันนี้คือ
ตกใจเนาะ
เขาตกใจก็คือเขายังไม่ยอมแอบครับแต่บ่ออื่นเขามีที่แอบแล้วไงครับ
ใจ อืม
อันนี้ได้กี่ตัวครับเมื่อกี้ตัวหนึ่งเนาะ
ตัวหนึ่ง
ตัวเมียตัวหนึ่งเนาะ
อีกตัวหนึ่ง
มีอีกตัว เนี่ยตัวเมียครับ
อืม
ตัวเมียก็อยาก
มันมีช่องคลอดอยู่เนาะ
ตัวแม่ทำไมเนาะ
ใช่ครับ เนี่ยที่ว่าเขาเรียกว่าหนูพุกหรือหนูแผงเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันมีแผงหลังไงครับ
อืม
นี่ไงมีแผงหลังแบบนี้
อืม
เนี่ยถ้าเขาเรายกเนี่ยอาการเขาก็ อาจจะดูร้ายเนี่ยเขาจะพยายามที่จะขึ้นมาหามือ หา อะไรที่ไปจับหางเขาใช่ไหมครับเขาจะขึ้นมาหาแต่เราก็หาอะไรให้เขาเกาะ ถ้าหาอะไรให้เขาเกาะอาการเขาก็จะไปข้างหน้าหรือว่าหยุดนิ่ง
อืม
ถ้าไม่ตกใจ ก็อีกการหนึ่งครับแต่ถ้าตกใจก็อีกการหนึ่ง แต่ทุกสิ่งทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับคนเลี้ยงครับ
เอาฝามาปิดแล้วหนู
อืม
คืนนี้ถ้า
มันไม่ได้เคยเจอกันนะตัวผู้กับตัวเมียเนาะ
ห นู ยังไม่เคยครับแต่ถ้าคืนนี้เขามีอาการที่ว่าขู่อะไรกันก็คือเขาไล่กันนะครับ
อืม
ตัวผู้เขาไล่ตัวเมียมันไม่มีอะไรครับก็คือเขาไล่กัน
หนูเอาฝามาปิด มันจะโดด
อย่างตัวไหนเขาไม่ตกใจเขาก็อาการปกติโอ้อยู่แบบนี้ครับ แต่ถ้าตัวไหนเขาตกใจ หนูเขาก็จะดุร้ายเพิ่มมากขึ้นแต่เวลาเราจับในบ่อนี่ถ้าเขาตกใจแล้วก็ไม่แนะนำให้เขาไม่ให้จับนะครับ
อืม
ก็คือให้เขาเหมือนอาการเขาหันหลังให้เราก่อนเพราะว่าจับยังไงเขาก็ตกใจเขาก็ขู่เหมือนเดิม เขาก็ไม่ชินเราเหมือนเดิมครับ นี่ เดี๋ยวลงข้างหน้าไปให้อันนี้เป็นเอามาแถมนะครับเป็นคู่หนึ่งเมียสามนะครับอยู่สองบ่อ
อืม
ก็ลองดูว่าทำไมผมถึงแนะนำให้เอาผู้หนึ่ง เมียสอง
อืม
ทำไมไม่เอาผู้หนึ่งเมียสามเมียสี่ไปอย่างนี้ครับ ถ้ายิ่งเยอะ เขาไม่เลี้ยงลูกช่วยกันนะครับ
อืม
ถ้ายิ่งเยอะเนี่ยเขาจะไม่เลี้ยงลูกช่วยกัน แต่ถ้ากำลัง1กำลัง2กำลังพอดีครับ บางคนก็คือจะได้ตัวผู้ตัวดึงอย่างเงี้ยตัวเมีย4ตัวอย่างเงี้ย ถามว่าทำได้ไหมมันก็ทำได้ครับแต่ตัวผู้อาจจะสูงมากเกินไป หรือว่าเวลาเขาออกมาเนี่ย เขาจะกันลูกกันครับ
อืม
เขาก็เลยเอาผู้หนึ่งเมียสองพอดี กำลังดี แต่บางคนเขาก็ใช้ผู้สองเมียสองก็มีเหมือนกันได้เหมือนกันครับ
แต่ได้บอกด้วยก็เนอะ
ในบ่อเดียวกันครับผู้สองเมียสองก็ได้ ก็คือเขาไม่ยอมตัวหนึ่งเขาก็มีอีกตัวหนึ่งอะไรประมาณนี้ไงครับ
อืม
แต่เป็นเลี้ยงรอไม่ได้อะไรนะครับเลี้ยงต้องดูต้องเช็คดูหนูต้องจับหนูนะครับถ้าเลี้ยงรอก็จะเลี้ยงไปอย่างนั้นแหละครับ
อืม
โดยไม่รู้เป้าหมายอ่ะ
อืม
แต่ถ้าได้จับบ้างได้เช็คบ้างนี่เราจะรู้ครับว่าหนูมันท้องจริงนะ หนูมันท้องนะหนูมันใกล้คลอดแล้วนะครับ หนูแบบว่ามันกัดลูกตัวเองอะไรประมาณนี้เราจะได้รู้ถ้าเราไม่จับเราก็อยู่อย่างนี้แหละครับหนู มันก็อยู่ในบ่ออย่างนี้ไม่รู้อะไรสักที
อืม
เลี้ยงไปอย่างนั้นมันไม่รู้อะไรครับ แต่ถ้าจับบ้างเช็คบ้างจะได้รู้ครับ
ปีนึงออกลูกกี่ครั้งเนี่ยตัวเมียเนี่ย
มันแล้วแต่ตัวเราครับไม่ได้ขึ้นอยู่กับตัวหนูนะครับหนูออกลูกทั้งปีครับหนูเป็นสัตว์ที่ไม่พบไม่พักมดลูก
อืม อืม
แต่มันขึ้นอยู่กับคนจัดการครับจะให้เขาออกปีละ7-8
อืม
ครั้งหรือออก 2-3 ครั้งก็ขึ้นอยู่กับคนจัดการ
อืม
บางคนก็คือ ผสมแล้วแยกคลอดไงครับ
แยกคลอดออกเร็วแล้วก็ผสมไวเนี่ย
ครับผม
อืม
คือการที่ผสมแล้วแยกคลอดใช่ไหมครับ มันลดอัตราในการกัดกันก็จริงอยู่กัดลูกก็จริงอยู่แต่ก็คือกว่าที่มันจะผสมใหม่
อืม
คลอดใหม่ผสมใหม่ใช้เวลาผสมอาจจะ3 วัน 7 วัน กว่าหนูจะตั้งท้องกว่าจะคลอดก็เป็นเดือนกว่าจะเลี้ยงลูกก็เป็นเดือนประมาณอีก2
อืม
เดือนก็จะได้อีกแต่ละชุดอะไรประมาณเนี้ย
อืม
แต่ถ้าเลี้ยงรวมไว้แบบนี้ก็อาจจะ เดือนละครั้งหรือประมาณ แบบ3 เดือน2 ครั้งอะไรประมาณนี้ครับ
อืม
มันขึ้นอยู่กับ คนเลี้ยงครับคนจัดการดีกว่าว่า สังเกตขนาดไหน พฤติกรรมของตัวเขาอะไรประมาณนี้ครับ แต่ของผมก็ อาจจะได้ เดือนละคอก หรือบางเดือนก็2 เดือน2 คอกอะไรประมาณนี้
อืม
แต่อยู่เฉลี่ยก็คือประมาณสัก
เดือนละคอก
3 เดือนนะครับเฉลี่ยก็คือ3
อืม 3 เดือน
เดือน2 คอกครับประมาณนี้
อืม
มันอยู่กับสภาพอากาศของแต่ละเดือนด้วยนะครับ
อืม
ถ้าอากาศเขาเย็น เขากินอาหารดีนะครับ ไปกินอาหารดีเขาก็สมบูรณ์ เขาก็ให้ทับกันไว้เขาก็จิตใจเขาก็ดี แต่ถ้าอากาศร้อนอะไรแบบนี้เขาก็ไม่ค่อยเข้าหากันเท่าไหร่ครับ อย่างผมมาลงอย่างนี้ใช่ไหมครับเนี่ย
เออ
คอกนี้คอกนี้นะสมมติคอกนี้ท้อง คอกนี้ไม่ท้อง
อืม
อะไรประมาณเนี้ย แต่แนะนำอย่าสลับกันดีกว่าแต่สมมติว่าคอกนี้ไม่ท้องคอกนี้ไม่ท้องเอามาสลับกันได้สลับแค่ตัวผู้ก็พอ
อืม
เวลาสลับเราก็เอาฟางใส่นี่แหละครับ ก็คือหลังจากนี้ประมาณสัก2-3 อาทิตย์หลังที่เราเช็คว่าตัวเมียท้องไม่ท้อง เราก็สลับ
อืม
เพราะว่าบางทีมันก็ไม่ได้ยอมกันเสมอไปครับ มันไม่ยอมกันเสมอไปแล้วอาจจะมีการสลับแต่ถ้าเขาไม่สมมติว่าตัวคอกเนี้ยท้องตัวหนึ่งเราก็ปล่อยเขาอย่างนั้นแล้วอีกตัวหนึ่งเดี๋ยวเขาก็ท้อง
อืม
แต่ถ้าไม่ท้องทั้งสองตัวก็ค่อยสลับกันค่อยสลับดูท้องไม่ท้องก็คือดูที่ราวนมแหละครับ
เรานมมัน
นะครับดูที่ราวนมว่าเขาเป็นเม็ดข้าวสารก็คือเริ่มถ้าเป็นเม็ดข้าวสารเริ่มมองเห็นอันนั้นคือเขาท้องแต่ถ้า
อืม
มีนมแต่ยังหมายว่ายังมองไม่เห็นยังเป็นดำๆอยู่อันนั้นคือยังไม่ท้องครับ
อืม
หนูเนี่ย ทุกคนก็คือถ้าเป็นหนูพร้อมผสมก็คือถ้าเอาจับใส่ผสมถ้าอยู่ฟาร์มนะครับก็คือผสมกันแต่คืนนี้
อืม
แต่ถ้าย้ายสถานที่มันก็อีกแบบบางคนก็รอ1 อาทิตย์รอ2 อาทิตย์เพราะว่าอะไรเพราะว่าหนูเมียเขาเนี่ยเขาจะเป็นสัตว์ที่ระแวง